สบายดีตอนเช้าเนาะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่เมืองโขงเด้อ อ่า สิพาไปเบิ่งอ่าตลาดเช้าเนาะ ตอนนี้เราตื่นแต่เช้าๆเลยตอนนี้ เพราะว่าตลาดนี้เพิ่นขายแต่ตอนเช้าเนาะ หมดไวหั้นนะ ไผตื่นทันผู้นั้นก็ได้กินได้ซื้อเครื่องเพิ่นในตลาดหั้นน่ะเนาะ อ่า สิพาไปเบิ่งตลาดก่อนเนาะว่าตลาดนี้อ่ามันจั่งใดเนาะ คือว่าหมดไวแท้เนาะ นี่ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะ ตลาดตอนเช้าของเขาเจ้าอยู่เมืองโขงนี่เนาะ อยู่นี่นี่เขาเจ้าจะแบบว่าให้มาเช้าแรงเด้อเนาะ ถ้าผู้ใดตื่นได้อ่าฮอดสี่โมงครึ่งอะ สี่โมงห้าโมงมาแต่เช้าๆนี่แฮ่งดีเนาะ แนะนำมาแต่เช้าเนาะ ถ้าไผจะมาตลาดนี้เนาะ เพราะว่าถ้ามาตอนเช้านี่เอ่อจะได้ของกินแนวแบบว่าคักๆ อาหารสัตว์ป่านู่นนี่นั่นแบบเขาเจ้าขายแต่เช้ามันหมดแต่เช้าเนาะ ตื่นก็บ่ทันท่านผู้ชมเอ้ย ต้องได้มาแต่เช้าแรงเนาะ แน่น้องเมย์ให้เบิ่งรถคันนี้ รถคันนี้เนาะ เดี๋ยวน้องเมย์จะมาซื้ออันเอ่อของฝากให้กับพ่อตู้รถคันนี้เนาะ รถคันนี้แหละซื้อเลขเด้อศูนย์ห้าสี่สามนะ <laughs> ท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อวานนี้รถน้องเมย์ที่ว่าติดอันอยู่แคมป์ของหั้นเนาะ น้องเมย์กับน้องนากำลังย่างซอกบ่อนอ่าร้านแปลงรถหั้นแหละ พอดีเจอพ่อตู้ผู้นี้ ก็เลยว่าขอถามเพิ่นเนาะว่าพ่อตู้เอ้ยบ่อนแปลงรถพ่อตู้รู้บ่ เพิ่นก็จี้ไปว่าเออทางนั้นเด้อว่าซี้ ประมาณห้าร้อยเมตรนี่แหละเนาะ ก็บ่ไกลหลายเนาะ ที่จริงถ้าสำหรับย่างนะ แต่ว่าอันนี้มันตอนคืนแล้วเนาะ มันมืดแล้ว แต่จริงเมืองโขงบ่เป็นตาย้านเด้อ ผู้คนอยู่นี่เนาะ อ่าตามที่เบิ่งมานี่บ่มีขี้ลักมักจกเนาะ มีแต่คนแบบว่าอยู่แบบเรียบง่ายเนาะ เบิ่งแยงสิ่งของให้กันอีก บ่มีอันตรายหยังเด้อ ความปลอดภัยสูงเนาะอยู่นี่เนาะ แล้วบัดนี้ บัดนี้ล่ะเฮาล่ะว่าอั่นพ่อตู้พ่อตู้ไปทางนั้นบ่ ถ้าไปทางนั้นแล้วจะขออ่าลอบรถไปนำได้บ่ว่าซี้หยังหั้นนะ จักคนหนึ่งลอบไปนำ เพิ่นสะพัดเว้าว่าน้องเมย์บ่คาดคิดคาดฝันเนาะ เพิ่นสิเว้าแบบนี้ออกมาเนาะ น้องเมย์แบบงงแรงหั้นนะ สิว่าเอ้ยซื้อหยังไปต้อนเพิ่นดีเนาะ แต่ว่าเรายังบ่ฮอดเรือนเพิ่นเนาะ อยู่ๆแล้วเพิ่นก็บอกว่า เอ้า อีหล่าเอารถพ่อตู้นี้ไปเพิ่นว่า อีหล่าเอารถพ่อตู้นี้ไปเด้อ แล้วขี่ไปแล้วมาจอดไว้อันอยู่อันแถวเรือนพวกเจ้าสิพักก็ได้ว่าซั้น ป๊าน้องเมย์ก็เลยว่าเอ้าเราเป็นคนเฒ่านะประมาณหกสิบปลายปีแหละ น้องเมย์ว่าเอ้าถ้าเจอคนถ้ามาให้ใส่กันถ้าเจอคนบ่ดีเด้เขาเจ้าสิปุ้นสิจี้จะได้หั้นนะ เราตกใจแรงก็เลยว่าเออยืมรถของเพิ่นแหละเพิ่นเอาให้มาเนาะ แล้วก็ขี่มาแล้วก็มาใส่น้ำมันให้เพิ่น แล้วรถน้องเมย์ก็แปลงบ่ได้เนาะคืนนะเพราะเจ้าของร้านเมา <laughs> เจ้าของร้านมันยามบุญเขาเจ้าเด้ บุญบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าเมาเนาะ เมาก็เลยว่าบ่สามารถแปลงรถให้เราได้เนาะมื้อวานนี้เนาะ ก็เลยเอารถมาจอดอยู่เรือนแล้วมื้อนี้ก็เลยขี่มาตลาดอีกเนาะ เพราะบ่เห็นลาวบ่ฮู้ว่าพ่อตู้เพิ่นเลยเพิ่นอยู่ไสเนาะ มีแต่ถามไทบ้านแหละ อ่ะ บัดนี้น้องเมย์ก็สิพามาย่างเลาะเนาะ อันนี้ก็คือตลาดเมืองโขงหรือว่าเอิ้นได้อีกชื่อหนึ่งตลาดดอนโขงเนาะ อืม นี่ผู้ใดมาต้องได้มาตลาดนี้แหละเนาะ ผู้ใดมาเที่ยวมาชมมาพักผ่อนหย่อนใจอยู่ดอนโขงก็สามารถมาย่างเลาะตลาดได้เนาะยามเช้าต้องตื่นเช้าๆเด้อท่านผู้ชมอย่ามาต้องตื่นเช้าๆเนาะคือน้องเมย์นี่ <laughs> เอ้ยต้องได้ตื่นแต่เช้ามาถ้าเราตื่นสายนี่เราบ่ทันได้เบิ่งโอ้ my god อันนี้ตัวหนูน่ะ อืมหนูบ้านหนูป่า
หนูป่า
หนูป่า <laughs> เอาไปเฮ็ดหยังกินนี่แม่เฒ่า
แล้วแต่เราจะเฮ็ดก้อยเฮ็ดต้มก็สุดแล้ว
อืม
เออสุดแล้วแต่ผู้
รสชาติรสชาติคืออัน อันนั้นบ่จักคือเง่นบ่จัก
คือบาง
คือบาง รสชาติคือบางเด้อ อืม
กินหนูมาเมืองโขง
ฮะ เว้าใหม่เว้าใหม่เว้าใหม่
อยากกินหนูขมมาเมืองโขงโลด
โอ้ยอยากกินหนูขมมาเมืองโขงโลดเพิ่นว่านี่โอ้เมืองโขงนี่อาหารการกินหลายเด้อ
ซอยแน่แซ่บนะ
โดยเดี๋ยวซื้อไปฝากประตูฝากคนอยู่เฮือนเลยเนาะจักหน่อยเด้อข้อย่างเลาะกันเด้อ โดยพุ่นน่ะแม่ค้าความใจดี เดี๋ยวพันซื้อเธอบอกซิมก็แล้ว <laughs> ขอบใจเดี๋ยวดูข้อย่างเลาะมังกรเนาะเดี๋ยวกลับมาเด้อ เพราะว่าบ่มีไผถือเครื่องให้เฮาเนาะเพราะว่าเฮาถือกองแนงถืออันกระเป๋าเนี่ยเนาะต้องได้ย่างเลาะมังกรเนี่ยสังเกตคนอยู่นี่เด้อเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานขายเครื่องนี่แบบว่าขายแบบมีความสุขนะแบบว่าโอ้ตื่นสมานี่แบบพอเครื่องก็เจ้าขายหมดทุกมือเด้มาแต่เช้าๆคนก็มาซื้อแต่เช้าหมดแต่เช้าเลยถ้าบ่ได้ตื่นสายนี่มานี่เห็นแต่โต๊ะเนาะ <laughs> แน่บ่บางส่วนก็เจ้าก็ไปแล้วเนาะบางส่วนก็เจ้าก็ไปแล้วเพราะว่าตื่นมาก็รีบมาวางขายคนมาซื้อก็รีบมาซื้อเนาะแล้วช่วงเช้าแล้วก็กลับเรือนไผเรือนลาวเนาะเฮ็ดหยังกินดีเนาะเช้านี้
บ่จักเด้บ่ของเจ้า
ฮะ
ซื้อแล้วเด้คุณหลายก็ซื้อข้าวผัด
เออนี่แม่ค้าแนะนำว่าให้ไทยส้มผักกุมโอ้อันนี้คือส้มผักกุมเด้อนี่เด้อกินสดเลยวะ
เออ
กินสดเลยเนาะ
กับปนกบก็ต้มปลาแดก
กินกับต้มปลาแดกก็ได้ไอ้บอกท่านผู้ชมอยู่นี่นะก็จะจะเป็นกันเองอะได้พอให้คำแนะนำได้ก็จะกันยังแนะนำเฮาเนาะคนที่ต่างแข้งหรือว่าต่างประเทศอิหยังเนาะแบบว่าคันได้มีโอกาสได้มาถ้าว่าบ่เข้าใจตัวใดสามารถถามกับเจ้าได้เนาะสวัสดีอายโอ้ยสาวนี่เนาะปลาแห้งปลาหยังนี่ ปลาตอง
ปลาเต้า
ปลาเต่า
ปลาเต้า ปลาซิว
ปลาเต่าปลาซิวโอ้ปนกันเนาะ ตากแห้งเฮ็ดเป็นปลาแห้งน้อย
เขาบอกบ่ได้ซื้อบ่เนาะซื้อบ่ซื้อติ เขาบอก
โอ้สังเกตบางเครื่องผู้ใดก็จนสิหมดแล้วเด้อ นะ แม่ตู้ อันนี้มันดอกแม่นหยัง
ดอกไข่
ฮะ
ดอกไข่น้อย
ดอกไข่เอาไปเฮ็ดหยังกินเอื้อย เอาไปเฮ็ดหยังกิน เอาไปลวก อืมเป็นผักกลับไปเลยเนาะ ถ้าก็เคยเห็นก้อยปลาก็ได้เนาะ แล้วคนปักเสวะหรือคนโอ้มาเที่ยว นี่อันนี้บ้านผู้สมห้องดอกเมี่ยง คอมเมนต์บอกน้องเมย์เด้อ อู้คักเว้ยตลาดนี่นะ จะเอาไปตั้งไกลๆเฮือนเด้เนาะ <laughs> เอาไปตั้งใกล้ๆบ้านตัวเองอะนะแม่เฒ่าแบบว่าตื่นมาแล้วก็ย่างเข้าตลาดนี่จังแม่นคัก ของแปลกหลายเนาะ แนวกินหายากหลาย นะกบแห้งอันนี้นะ เอาไปป่นไปทอด
มีอันนี้เราซื้อป้ายังบ่ได้ทอดมันจะมาเด้อ มันจะมาเด้อแต่เด้อ
ยิ้มแน่ <laughs> สบายดี อ่ะโอ้ หอยไม่หยังขี้ดินไล่แท้อันนี้
หอยขัว
หอยขั่ว
หอยขัว
หอยขั่ว เฮ็ดหยังกินได้หมดเนาะ คล้ายๆกัน
สามกล่องสี่กล่อง นี่กล่องหนึงนี่กล่องหนึงในท้องทะเล
<laughs>
เอ้า
กล่องเขาได้
กล่องนี้กล่องหนึงสี่กล่องก็แม่นแต่ว่าสี่กล่องที่หาพันก็จ่อจ้ะ
โอ้
นี่ในท้อง
ราคาบ่แพงเนาะ
นี่กล่องหนึงนี่กล่องหนึงก็เป็นสามกล่อง
เนี่ย มะเขือลาวๆนะมะเขือธรรมศาสตร์ โดย คนเหนือมาอยู่ปักเส โดยมาเฮ็ดคลิปได้นี่ เออเก็บเมืองคลิปเมืองโค้งเด้อ เอ้ยมักแต่งหน้าหักแท้ ตะปุตะปิ ย่างต่อเนาะ ย่างเลาะเบิงพาท่านผู้ชมเลาะเบิงของแป้งนำกันเนาะได้มาทันที เบิงดูมาแต่ปักเสขับรถมาบักดึกบักดื่นมาคำมาคืนเพื่อแบบ มาฮอดจุดนี้แล้วเราก็ต้องได้
เออ
เห็นเต็มที่เนาะ
เอาในที่หน่อไม้สูงนี่ดอกแค่นี่สองพันก็เอาสี่กอง
โดยพุ่นน่ะผมก็จะเอาค่ายถึกสี่กล่องในช่วงพัน
แม่น
เอาเลย
อืมเอาใหายเลย
เอาเลยนี่ โอ้โธ่ใจดีแท้
เออเขาก็ขายสามผลนะให้เขาไป
โอ้ปกติขายสามพันต่อกล่องหนึ่ง
ฮะ
สะปกติขายกล่องเท่าใด
กล่องละพัน
โอ้กล่องละพันอืมน่ารัก
ขายสามแต่ตี
อุ้ยขอโทษเจ้า อืม
ขายไปพอได้ซื้อนม
เอาไปเฮ็ดหยังกินละบัดเนี่ยตัวนี้
โอ้ยลวกแซ่บแท้ๆเฮ็ดออกก็แซ่บบานได้นี่
แท้ เฮ็ด กับออกกับป่นเนาะ
แม่นแล้ว
โดยโดยโอ้ยขายหมดอะเด้นี่ ได้เงินหลายบ่
นี่ละอีใส
เอ่้ยได้อยู่ไสได้เงินหลายอยู่บ่ <laughs> ปลาเป็นกอง เออแม่นความ
โอ้ยเงินเอาเถอะ
ไอ้ผักบงธรรมศาสตร์
เงินบ่ซื้อผัก
เดี๋ยวน้องเมย์จ่ายเงินแม่ค้าก่อนเนาะสองพันบ่
<laughs> สองกับสอง
เอาสองก็สองแล้วไม่
ก็ว่า ก็ว่าสามมาแล้วให้สอง
ก็ว่าซ้ำแหละ
อีตัวนี้บ่มีลูกมีผัวลูกเอ้ย
อ่ะเว้าใหม่ดู
บ่มีลูกมีผัวเนี่ย
บุยลูกมีผัวอีตนแน่เพิ่นว่า โอ้ย เห็นใจน้องเมย์นะติล่ะ
อืม
น้องเมย์ก็ยังบ่มีลูกเถื่อ <laughs> บ่มีลูกมีผัวเถื่อ
บ่ผัวก็ตายลูกตาย
โอ้แม่นบ่โดยโดยอ่ะน้องเมย์ให้สามพันเลยซะนะเนาะนี่สามพันก็คือแบบนี้เนาะท่านผู้ชมใบพันกีบกับใบสองพันเนาะ
อืม เออ อืม
อ่ะขอบใจเด้อ
อาจจะสร้างได้ใครมีเด้อลูกเด้อ
สาธุ
ไปทางไหนขอให้สะดวกสบายคนหักคนหอม
โอ้ อาเม
<laughs> อาพรอาพร
น โดย
ขอบใจขอบใจ
พุ่นน่ะ ซื้อเครื่องใบบ่แล้วแล้วนี่ ยังให้พรอีกเนาะ
อืมอืมอืม
โปรโมชั่นแถมให้น้องเมย์
อื
<laughs> ขอบใจเด้อ
ม
ตื้มตื้มตื้มมามามา
ถั่วงอก <laughs>
ไปใส่เจ้าอาจจะใจหายหนาหายตา
ไก่ ไก่ลาวไก่ธรรมชาติ
เพิ่นไปจำเพิ่นไปสั่ง
ท่านผู้ชมอันนั้นข้าวเปียกอันถ้วยข้าวเปียกถ้วยห้าพันกีบ เออ เออถ้วยห้าพันกีบเนาะ
ทำไมเพิ่นว่า
ห้าพันสามพัน
น้องเมย์พายย่างน้องเมย์พายย่างไปเบิ่ง
เออ
สบายดี
โอ้ยเขาเขาบ่เข้าใจหรอกว่าทางหันทางแนวไร
โอ้ อะไร <laughs> อะไรเว้าใหม่
เขาเอาหยอกกันว่าว่าเพิ่นเพิ่นว่าไปทางเพิ่นว่าจักทางอีสังเขาว่าแล้วบ่เข้าใจดอกเขาว่า
เขาว่าโอ้ย
มันหายตัวไปเขาหยอกกัน
ไปหาถังหาแทงมันบ่มี
เออ
ขนาดเพิ่นว่าเข้าใจ
โดยน้องแม่น้องเองก็บ่เข้าใจ
มาแล้วอัดเราก็ยังไปว่า
บ่แม่นบ่เข้าใจอะนะว่ามาหมายถึงหยังอะนะ โดย
โจกัน
นะ ท่านผู้ชมสังเกตเครื่องแต่ละคนมีหยังก็เอามาขายเนาะขายช่วงเช้าก็หมดอันนี้ปลาหยังเอ่ย
ปลาสูตร
ปลาสูดโอ้ฮาก็เคยได้ยินแม่ค้าก็งามเนาะ นกหยัง
นกไก่หน้า
นกไก่นะ นกไก่นา อ่าเห็นบ่ เอามาตลาดสิโดย อาจจะเห็นแต่สัตว์แปลกๆนี่หลายเนาะ ให้เรามีพายยางไว้นิดนึงเนาะ ข้าวเปียกห้าพันนี่ก็จะขายน้ำนี่ขายแบบอันเฮายามน้อยเลยขายแบบว่า อันทุ่งน้อยๆให้นะทุ่งพันกีบอย่างนั้นน่ะอืมน่ารัก หอมน่าแซ่บอยู่เนาะ เส้นจะเป็นเส้นตัดแบบนี้ เนี่ยก็จะบอกน้องเมทายนะว่าบ่เป็นหยังโอ้สามหม้อพุ่น เดี๋ยวไปซอกน้องนาก่อนเด้อ อยากกิน อยากกินเนาะเดี๋ยวไปซอกน้องนาก่อน <laughs> อาจจะบ่กินคนเดียวเนาะต้องเอาน้องนา มากินนำ นะโอ้ยจะอีเข้าซอยได้ก่อนโอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยกลัวน้องเมย์สิย่างสุดซอยหนึ่งนี่ก็เจ้านี่ปะน้องเมย์แล้วคุณนะด้านเทิงนี่มันกลับหมดแล้วเนาะ นี่นะคือมาพากันค่ายเซาแท้ฮะ มันเป็นจะไรมันคือค่ายเซาแท้นี่ <laughs> สำหรับคนที่ต่างแค่ต่างแข้งเนาะต่างแข้งต่างเมืองแบบว่า ยังบ่เคยมาสิได้ลองมานี่ แบบว่าบ่ทันนะงงเลยอะนะแบบว่าเอ้า ตื่นมาว่าสิไปตลาดซันมาแล้วคือบ่มีไผขายหยังที่จริงเพิ่นกลับปะแล้วเนาะ ปีน่าแซ่บไปซื้อไปกินข้าวเช้ากับพระเจ้าอยู่เหือเนาะ สบายดี
สามปี
เอ้ยมีตับไก่บ่
บ่มีแต่ตับหมู
บ่มีนะไว้ซื้อให้อาเมน
พงจะได้มากระทัน
เดี๋ยวน้องเมย์สิเอาเอ่อ
บ่เห็นพ่อเงินหน่อยจะบ่มีบ่เงินหน่อยเฮ้ยมีบ่เดือนหนึง
โอ้ยมาขายอะไรมาดิ
มาจะมาตามมาจะ บ่ฮอดบ่
ลูกน้อย
จะได้นอนสิได้
บ่
อันนี้ตับยังเอ่ย
ตับหมู
ตับหมูนะ
บ่พออันบ่
อยากให้อาเมนกินหมูหลายนะ
เออเออเออ
ไส้อั่วนี่ ไข่ปิ้งเท่าใด
สิบพัน
เลยเอาปิ้งหนึ่ง
เอาใบพันจะมีบ่ทอดพันเอาสามพันได้ไหมมันถือสามสิบห้าเนาะ
อันนี้ชิ้นยัง
หลอดหมู
ดอดหมู
หมูยังติด
อันนี้หุ้งหมูน่ะ
เออหูหมู
หุ้งหมูเนาะ อ่า แซ่บเราเฮ็ดจะไม่สิเนาะปกติเห็นเฮ็ดสวนหลาย
เออสั่งคอยเดียว ต้องหาพันเอาเค็ม
เดี๋ยวเราไม่จ่ายเงินเพิ่นก่อนเนาะ สิบพันเนาะใบสิบพัน โอ้ ซาลาเปา
สิบพันเนาะ ลงหัววันหาสิบพัน
โอ้อันเคียวมาก ครบเสร็จเลยมาหันเดียวจบเลย อันนี้มันดอกเมี่ยงบ่เคยเห็น
ผักขะแยง
โอ้ผักขะแยง
แม่น
เออบ่เคยเห็นดอกสีม่วงที่จักเทื่อเนาะ งามเนาะ ท่านผู้ชมเอ้ยตอนนี้น้องเมย์ย่างหากระหอมที่สองเนาะ ก็เจ้านี่ปลาน้องเมย์แล้ว <laughs> เห็นบ่น้องเมย์มาแล้ว ก็เจ้า ขายแต่เช้าแล้วก็กลับแต่เช้าเลยเนาะ อ๋อเจิญพากันมาขายเช้าแหง ตลาดนี้แบบว่าตลาดสำหรับคนตื่นเช้า <laughs> ไปตื่นเช้าแล้วทันกินเนาะนี่แหละก็เอิ้นทันกินของแท้แต่ถ้าว่าบ่ตื่นเช้าเดี๋ยวบ่ทันกินเนาะ ไอ้แมงเนี่ย
แมงกะซ้อน
แมงกะซ้อนผู้สาวอ่ะ <laughs> แสงแดดมาแล้ว คนเริ่มหายแล้วบัดนี้ โอ้เอาขนมแน่ขายแนวใดโดย
อาสิพันเนาะนางเนาะ
สิบพันไล่สำได้
ได้ได้ของกินแต่ว่าเปลือก
ให้ทงห้าพันสองทง
ว่านี่ได้แต่ได้ถึงไปซื้อตัวแปดพันผู้เจ้านี่บ่บอกว่าเราสิมาให้เขาไปซื้อให้ที่สามตัวเจ้าก็ได้
ขายดีบ่หมดทุกมือเนาะ
แต่ละเทื่อซ้ำนี่เบิดแบบนี้ขาย
หมดเลยเนาะน่ะ
ก็ให้ขอ
อ๋อ
ส่งนี่ขึ้นเนี่ย เจ้าเวียนได้มาซื้อขนมให้ในที่บ้าน
เบิ่งเด้อโอ้ย
บ่รู้เสียจังไร
ใจแล้วนางเด้อ
นี่เนาะห้าสิบพันน้องเมย์จ่ายเงินก่อนเด้อ
น้องเมย์สนใจเส้นข้าวเปียก
ขายแนวได้โลสิบพันเอาโลหนึ่งเอาเลือกใบสุดท้ายครับผู้ชมเลือกใบสุดท้าย ได้เด้อโอ้อันนี้มันสิ่งว่ะเราจะใส่สิ่งอันนี้แบบไหมแบบไหมจริงๆเราจะโดนมาจริง
แบบพกพามันสบายเด้
แล้วพกฝาคักเนาะโอ้คักคัก
อืม เท่าใดน้องเม
อันนี้เอาไปอ่าไปฝากคนปักเสส่วนนั้นเขาไปซื้อไปฝากคนเมืองโค้งสิบพันสี่สิบบาทเออทั้งเป็นเงินตอนนี้กะสามสิบแปดบาทเด้อ
อะ
เงินทอนอ่ะเลือกเก้าสิบเนาะเออมีใบหนึ่งเอาเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเปียกเนาะจังเลยเนาะย่างไปกินข้าวเปียกเลยไปนี่ตอนนี้เขาก็มานั่งกินข้าวเปียกถ้วยห้าพันกีบเนาะให้น้องเมย์มาพามาเบิ่งหน้าตานี่อืมหน้าตานี่น่าแซ่บเด้อ เป็นเส้นตัดแบบน้องเมย์ซื้อเนาะ ของน้องนาเราบ่ใส่หยัง บ่มักใส่อัน หยังเลยเนาะใบสีเขียวใบเหลืองก็บ่มีเนาะ นี่ ตลาดเฮามื้อนี้ ขนมของตอนมากมายของคาวยังมีหมดแล้วเนาะ
เด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ตอนเช้าจะกินเผ็ดหลายเด้อ ปรุงมานี่ มาเครื่องครบแล้วเนาะ Go home บาดนี้ น้องเมย์จะเป็น คน พาซิ่งเนาะ